กลับมาแล้วครับกับแฟรนไชส์ภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งของโลก แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้ใน Avatar Fire and Ash เนี่ย มันไม่ใช่แค่การสานต่อเรื่องราวนะครับ
อืม ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันคือการพลิกโลกแพนดอร่าที่เราเคยรู้จักไปเลย จากป่าไม้เขียวๆ มหาสมุทรสีคราม ตอนนี้เรากำลังจะดำดิ่งไปสู่ดินแดนแห่งไฟและเถ้าถ่าน
ที่ทั้งมืดมนแล้วก็ซับซ้อนขึ้นมาก
ใช่ครับ มันเลยเกิดคำถามที่น่าสนใจมากว่า คือเกิดอะไรขึ้นเมื่อเจมส์ คาเมรอนตัดสินใจเผาโลกที่เขาสร้างขึ้นมากับมือ
นั่นคือประเด็นหลักที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เลยค่ะ เราจะขุดไปให้ถึงแก่นของหนังเรื่องนี้กันแบบเน้นๆ โดยดูจากบทวิเคราะห์ต่างๆ ที่ออกมา
ครับผม เป้าหมายก็คืออยากจะสำรวจว่าทำไมภาคนี้ถึงกล้าเล่นกับประเด็นที่มันท้าทายศีลธรรมคนดูขนาดนี้ ตั้งแต่การตั้งคำถามกับพระเจ้าของชาวนาวี ไปจนถึงการเปลี่ยนตัวละครเอกที่เรารัก
โอ้โห อันนี้น่าสนใจมาก ให้กลายเป็นคนที่มีความคิดเหยียดเชื้อชาติอย่างเต็มตัวเลย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ มันส่งผลไปถึงทุกอย่างจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่เทคนิคการสร้าง ไปจนถึงเสียงวิจารณ์ที่แบบแตกเป็นสองฝั่งเลย
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ปรากฏการณ์ของมันก่อนเลย ตัวเลขรายได้เปิดตัวทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 345 ล้านดอลลาร์ ซึ่งนักวิเคราะห์บางคนก็บอกว่า เอ๊ะ
ดูแผ่วๆนะคะ ถ้าเทียบกับภาคก่อน
ใช่ครับ ดูแผ่วกับภาคก่อนนะ แต่ประเด็นมาอยู่ตรงนี้ครับ ภายในแค่ 2 สัปดาห์ หนังกลับโกยเงินไปถึง 760 ล้านดอลลาร์
โห
แซงหนังระดับตำนานอย่าง Interstellar ไปเฉยเลย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับเนี่ย
ปรากฏการณ์นี้มันแปลกมากค่ะ ในวงการเขาจะเรียกกันว่า หนังมันมีขา หรือ legs ที่แข็งแรงมาก
อ๋อ ขาที่แข็งแรง
คืออาจจะไม่ได้เปิดตัวตุ้มตามเหมือนวิ่ง100 เมตร แต่เป็นเหมือนนักวิ่งมาราธอนที่วิ่งไปได้เรื่อยๆ แบบไม่หมดแรงเลย สาเหตุก็เพราะคุณภาพของงานสร้างกับความเชื่อมั่นในชื่อเจมส์ แคเมรอนนี่แหละค่ะ
ยังขลังอยู่เหมือนเดิม
ยังขลังอยู่ค่ะ คนดูแล้วชอบ ก็ไปบอกต่อกันปากต่อปาก โดยเฉพาะตลาดใหญ่อย่างจีน ฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมนี ที่เป็นกำลังสำคัญสุดๆเลย
อืม ทวนข้อมูลหลักๆ ของหนังกันอีกทีนะครับ ชื่อเรื่องคือ อวตารไฟและเถ้าถ่าน หรือ Avatar Fire and Ash กำกับและเขียนบทร่วมโดยเจมส์ คาเมรอนเหมือนเดิม หนังยาวสะใจ 3 ชั่วโมง 17 นาที ยาวมาก
ด้วยทุนสร้างที่ว่ากันว่าสูงถึง 400 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวค่ะ
และพลังของแบรนด์แคเมรอนเนี่ย มันก็ผูกติดกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เขาเอามาโชว์เราตลอดเลยใช่ไหมครับ เห็นว่าภาคนี้ก็มีของเล่นใหม่ที่น่าทึ่งมากเหมือนกัน ถ้าภาคก่อนเราทึ่งกับการจำลองน้ำ
ภาคนี้คืออนุภาคและความร้อนค่ะ
ใช่เลย
และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือนวัตกรรมที่เรียกว่า volcanic volume ค่ะ มันไม่ใช่แค่ CGI สวยๆ นะคะ แต่เป็นการสร้างสตูดิโอภูเขาไฟขึ้นมาจริง ๆ เลย
เดี๋ยวนะครับ สตูดิโอภูเขาไฟ คือ ยังไงครับ คือมีลาวาปลอมไหลอยู่ตรงหน้านักแสดงเลยเหรอ มันร้อนจริงๆไหม
เกือบจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ คือทีมงานสร้างสภาพแวดล้อมที่ปิดล้อมทั้งหมด มีการใช้โคมไฟความร้อนกำลังสูง เพื่อสร้างอุณหภูมิที่ใกล้เคียงความจริง มีระบบพ่นเถ้าถ่านสังเคราะห์กับควันที่ควบคุมได้
โอ้โห เพื่อให้นักแสดงอย่างแซมเวอร์ทิงตันหรือโซอี้เซลดาน่าหายใจเข้าไปแล้วรู้สึกถึงความอึดอัดจริง ๆ มันไม่ได้มีแค่ภาพ แต่มีทั้งสัมผัสและบรรยากาศกดดันจริง ๆ ครับ
อ๋อ ซึ่งคาเมรอนย้ำเลยนะคะว่าทั้งหมดนี้มีเจตจำนงของการเล่าเรื่องอยู่เบื้องหลัง ทุกอณูของเถ้าถ่านที่ลอยอยู่ในอากาศ หรือแสงสะท้อนจากลาวา มันถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนความโกรธแค้นและความสูญเสียในใจของตัวละคร
โอ้โห มิน่าล่ะ ปฏิกิริยาเล็ก ๆ น้อย ๆ ของนักแสดงที่เขาเรียกว่า micro movements มันถึงดูจริงมาก ตอนที่พวกเขาต้องหลบสะเก็ดไฟหรือไอความร้อน มันคือการแสดงที่ออกมาจากร่างกายจริง ๆ ไม่ใช่แค่จินตนาการ
เป็นประเด็นที่ดีมากค่ะ เพราะเบื้องหลังความสวยงามนั้นคือความสมจริงทางอารมณ์ แต่ก็ยังมีอีกเทคนิคที่ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะคะ
อืม
คือการใช้ High Frame Rate หรือ HFR ที่ 48 เฟรมต่อวินาที ซึ่งคาเมรอนก็ยังคงยืนยันที่ฉัดจะใช้มัน
ครับ
ข้อดีคือมันทำให้ภาพ 3D ในฉากแอคชั่นเร็วๆ เนี่ย คมชัดมากไม่เบลอ แต่ก็มีนักวิจารณ์บางส่วนรู้สึกว่าการตัดสลับไปมาระหว่าง 24 กับ 48 เฟรม มันทำให้ภาพดูกระตุกไปหน่อย
อ๋อ เหมือนดูวิดีโอเกมสลับกับดูหนังอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งก็แล้วแต่คนชอบจริง ๆ
โอ้พอมาถึงเผ่าใหม่นี่คือสิ่งที่ผมรอคอยเลย ได้ยินมาว่าภาคนี้มีชาวนาวีไม่เชื่อในเอวาด้วยซ้ำจริงเหรอครับเนี่ย มันเหมือนทำลายกฎของจักรวาลนี้ไปเลยนะ
จริงอย่างที่ว่าเลยค่ะ นี่คือการมาถึงของชาวเผ่าเถ้าถ่าน หรือชื่อทางการคือมังควาน
มังควาน
ซึ่งการมีอยู่ของพวกเขาเป็นการปฏิวัติแนวคิดของหนังทั้งแฟรนไชส์เลยก็ว่าได้ มันเหมือนกับภาคแรก ๆ วาดภาพไว้ชัดเจนเลยว่ามีทีมคนดีคือชาวนาวี และทีมคนเลวคือมนุษย์
ใช่ครับ
ขาวกับดำชัดเจน แต่พอมีเผ่านี้เข้ามา มันเหมือนมีทีมที่ 3โผล่มาแล้วบอกว่าเราไม่สน เราเจ็บปวดมาพอแล้ว มันทำลายสมการง่าย ๆ ที่เราเคยเชื่อทิ้งไปเลยค่ะ
แล้วทำไมพวกเขาถึงปฏิเสธเอวาได้ล่ะครับ ในเมื่อเอวาคือทุกสิ่งทุกอย่างของแพนดอร่า
เพราะประวัติศาสตร์อันเจ็บปวดของพวกเขาค่ะ ในอดีตเกิดเหตุภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่ที่ทำลายบ้านเกิด และฆ่าชีวิตชาวมังควานไปมากมาย
อืม
พวกเขาสวดอ้อนวอนต่อเอวา แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันทำให้พวกเขาเกิดความเชื่อว่า เอวาทอดทิ้งเรา หรือบางทีเอวาอาจไม่มีอยู่จริง
โห นี่มันไปไกลกว่าหนังไซไฟธรรมดาแล้วนะครับ เหมือนกำลังถามคำถามที่มนุษย์เราถามกันมาเป็นพันปีเลยว่า ถ้าพระเจ้ามีจริง ทำไมถึงปล่อยให้เรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น ไม่นึกว่าคาเมรอนจะใส่ประเด็นหนักขนาดนี้เข้ามาในหนังบล็อกบัสเตอร์
ใช่เลยค่ะ มันคือคำถามเชิงเทวิทยา หรือ Geodesy ที่หนังใส่เข้ามาอย่างกล้าหาญมาก และความรู้สึกถูกทอดทิ้งนี่แหละ ที่ผลักดันให้ชาวมังควานหันไปจับมือกับ RDA
เอ้า ไปจับมือกับศัตรูซะงั้น
ใช่ค่ะ แล้วรับเอาเทคโนโลยีของมนุษย์อย่างปืนไฟ มาใช้ต่อสู้กับชาวนาวีด้วยกันเอง มันคือการสำรวจด้านมืดของธรรมชาติ ที่ความเจ็บปวดสามารถเปลี่ยนผู้ถูกกระทำให้กลายเป็นผู้กดขี่ได้
ฟังดูหดหู่มาก แต่ผมก็ได้ยินมาว่ามีอีกเผ่าที่เข้ามาสร้างสมดุลกับเรื่องราวใช่ไหมครับ
มีค่ะ เพื่อไม่ให้หนังดำดิ่งเกินไป เราจะได้เจอกับผู้ค้าสายลม หรือเทอร์ลิม เผ่านี้จะทำหน้าที่เป็นเหมือนช่วงเวลาแห่งความสงบก่อนพายุใหญ่
อืม
พวกเขาเป็นชนเผ่านักเดินทางที่ใช้ชีวิตอยู่บนเรือเหาะชีวภาพขนาดยักษ์ ที่ขับเคลื่อนด้วยสิ่งมีชีวิตคล้ายแมงกะพรุนที่เรียกว่าเมดูซอยส์
โอ้โห แค่ฟังก็เห็นภาพเลย
ภาพที่ออกมาคือสวยงามและน่าตื่นตาตื่นใจมากค่ะ มันให้เราได้เห็นอีกมุมของแพนโดราที่สงบสุขและกว้างใหญ่ ผู้นำของเผ่านี้คือเพลัก ที่รับบทโดยเดวิดทิวลิส ซึ่งคาเมรอนแอบบอกใบ้ไว้ว่า ตัวละครนี้จะเป็นเหมือนหมากตัวสำคัญที่วางไว้สำหรับภาคต่อไป
พูดถึงตัวละครแล้วภาคนี้คือเข้มข้นมากจริง ๆ โดยเฉพาะตัวร้ายคนใหม่วารังผู้นำเผ่าเถ้าถ่านที่รับบทโดยอูน่าแชปลินหลานสาวแท้ๆของชาลีแชปลินเลยนะ
ใช่ค่ะ
การปรากฏตัวของเธอในโรงหนังนี่คือ ทุกคนเงียบกริบเลยนะ คือมันตึงเครียดมาก
ใช่ค่ะ เคมีของเธออันตรายมาก ภาษากายของเธอถูกเปรียบเหมือนงู ที่ดูเยือกเย็น สงบนิ่ง แต่พร้อมจะฉกได้ทุกเมื่อ แววตาของวารังไม่ได้ดูชั่วร้ายแบบตัวการ์ตูนนะคะ แต่มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ฝังลึก ซึ่งทำให้เธอน่ากลัวกว่าตัวร้ายที่กรีดร้องโวยวายหลายเท่าเลย
นั่นสิครับ
และเคมีระหว่างเธอกับควอริชก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก มันไม่ใช่ความรักโรแมนติก แต่มันคือการยอมรับกันของนักล่าสองตัวที่มองเห็นความอำมหิตในแววตาของกันและกัน
มีฉากหนึ่งที่แคเมรอนบอกว่าชอบที่สุด เป็นฉากที่สองคนนี้อยู่ด้วยกัน แล้วมีความ erotic แปลกๆ เกี่ยวกับสารกระตุ้นบางอย่างด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฉากนั้นมันยกระดับความสัมพันธ์ของตัวละครไปอีกขั้นเลย มันทำให้ควาริชไม่ใช่แค่ทหารบ้าสงคราม แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีตัณหา มีความต้องการการยอมรับ และความผูกพันที่ซับซ้อน แต่ถ้าจะพูดถึงตัวละครที่เปลี่ยนแปลงไปจนน่าตกใจที่สุด
อืม
ดิฉันว่าต้องยกให้เนทีรีค่ะ
โอ้โห เรื่องนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยจริง ๆ จากวีรสตรีผู้ปกป้องเผ่าพันธุ์ในภาคแรก ๆ มาภาคนี้เธอเปลี่ยนไปมาก
เนทีรีที่บอบช้ำจากการสูญเสียลูกชาย ถูกความโศกเศร้ากัดกินจนกลายเป็นคนที่มีอคติทางเชื้อชาติ หรือ racist อย่างเต็มรูปแบบ
โห ใช้คำนี้เลย
ใช่ค่ะ เธอไม่ได้มองสไปเดอร์เป็นแค่เด็กคนหนึ่งอีกต่อไป แต่เห็นเขาเป็นสัญลักษณ์ของเผ่าพันธุ์ปีศาจที่พรากลูกของเธอไป
มันน่าอึดอัดมากเลยนะ ที่ต้องเห็นฮีโร่ที่เราเคยรักกลายเป็นแบบนั้น มันทำให้คนดูอย่างเราต้องเลือกว่าจะยังเอาใจช่วยเธออยู่ไหม หรือจะรู้สึกว่าเธอทำเกินไป
นั่นคือสิ่งที่หนังต้องการเลยค่ะ มันบีบให้เราตั้งคำถามกับความดีความชั่วและสะท้อนความจริงอันโหดร้ายว่าสงคราม และความสูญเสียมันสามารถบิดเบือนจิตใจของคนดีให้มืดบอดได้แค่ไหน
นั่นสิครับ
มันแสดงให้เห็นว่าเส้นแบ่งระหว่างเหยื่อกับปีศาจมันบางกว่าที่เราคิด
ในขณะที่เนทีรีดำดิ่งลง ตัวละครสไปเดอร์กลับมีพัฒนาการแบบก้าวกระโดดเลย เขาได้รับการติดเชื้อไมซิเลียบางอย่างที่ทำให้หายใจในอากาศของแพนดอร่าได้
ใช่ค่ะ แถมยังทำให้เขามีจุดเชื่อมต่อประสาทบึง neural cue เหมือนชาวนาวีด้วย
ใช่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้สไปเดอร์กลายเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองโลกอย่างแท้จริง ทั้งทางชีวภาพและจิตวิญญาณ ส่วนโคริชาร์ดในร่างอวตารพอได้ไปอยู่กับเผ่าเถ้าถ่าน เขาก็เริ่มเรียนรู้วิถีของนักรบในแบบของเขา ไม่ใช่แค่วิถีของทหารอีกต่อไป มันทำให้ตัวละครมีความลึกมากขึ้น ไม่ได้แบนเหมือนภาคก่อนๆค่ะ
ผมฟังมาทั้งหมดแล้วยังสงสัยอยู่เลยว่าทำไมต้องเป็นไฟและเถ้าถ่าน ชื่อนี้มันซ่อนความหมายอะไรไว้มากกว่าแค่ภาพที่เราเห็นหรือเปล่าครับ
แน่นอนค่ะ ถ้าจะตีความเชิงสัญลักษณ์ ไฟก็คือตัวแทนของความโกรธแค้นที่ลุกโชนอยู่ในใจของเนทีรี และในขณะเดียวกันก็เป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีสงครามทำลายล้างของ RDA
อืม
ส่วนเถ้าถ่านคือสิ่งที่หลงเหลืออยู่หลังความหายนะ ความสูญเสีย แต่ในทางกลับกัน เถ้าถ่านก็เป็นปุ๋ยชั้นดี ให้ชีวิตใหม่ได้เติบโตขึ้นมาเช่นกันค่ะ
เหมือนนกฟีนิกซ์ที่เกิดใหม่จากกองเถ้าถ่านเลย ถูกต้องค่ะ ภาพของนกฟีนิกซ์นี่เชื่อมโยงโดยตรงกับการเปลี่ยนแปลงของสไปเดอร์เลย เขาเปรียบเหมือนชีวิตใหม่ที่เกิดจากเถ้าถ่านแห่งความขัดแย้ง และประเด็นที่แหลมคมที่สุดที่หนังต้องการจะสื่อผ่านสัญลักษณ์นี้ก็คือ อคติและความเป็นอื่นที่ซ่อนอยู่ในใจเรา
ครับ
ภาคนี้หนังกล้าย้ายอคติจากฝั่งตัวร้าย มาใส่ไว้ในใจของตัวเอกอย่างเนย์ทีรี เพื่อจะบอกเราว่าความเจ็บปวดมันสามารถเปลี่ยนใครก็ได้ให้กลายเป็นผู้กดขี่ ถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะปล่อยวางและให้อภัย
ด้วยเนื้อหาที่หนักหน่วงและท้าทายขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยที่เสียงตอบรับจะแตกเป็นสองฝั่งชัดเจนมาก ฝั่งที่ชอบก็คือชอบสุดๆ ไปเลย อย่าง IGN ให้คะแนนถึง 9 เต็ม 10 บอกว่าเป็นผลงานระดับ Masterpiece
ใช่ค่ะ
หรือคะแนนฝั่งผู้ชมใน Rotten Tomatoes ก็สูงลิ่วถึง 90%
ในขณะที่ฝั่งที่วิจารณ์เขาก็มีเหตุผลที่น่าฟังนะคะ อย่าง The Guardian หรือคะแนนเฉลี่ยจากนักวิจารณ์ใน Metacritic ที่อยู่ราวๆ 61 เต็มร้อย เขามองว่าหนังมันยาวเกินความจำเป็นไปหน่อย หรือที่เขาเรียกว่า bloated
อ๋อ ยืดเยื้อไปหน่อย
และโครงเรื่องบางส่วนโดยเฉพาะมุกลักพาตัวแล้วไปช่วย มันเริ่มจะซ้ำซาก เหมือนเอาของภาคก่อนมาเล่าใหม่ในฉากหลังที่ต่างออกไป สรุปง่ายๆก็คือ แม้นักวิจารณ์จะเสียงแตก แต่คนดูทั่วไปส่วนใหญ่ยังคงยอมจ่ายเงินเพื่อประสบการณ์ภาพและเสียงสุดอลังการในโรงภาพยนตร์ค่ะ
Fire and Ash ได้ยกระดับแฟรนไชส์ไปอีกขั้นจริง ๆ มันอาจไม่ใช่งานที่สมบูรณ์แบบในสายตาของทุกคน แต่มันเป็นงานที่ซับซ้อน มืดมน และกล้าที่จะท้าทายศีลธรรมของผู้ชมมากที่สุดในซีรีส์นี้เลย
เห็นด้วยเลยค่ะ
หนังทิ้งปมไว้เยอะมาก ทั้งวารังที่ยังไม่ตาย ควอริชที่หายตัวไป และที่สำคัญคือสไปเดอร์ที่ได้รับการยอมรับเข้าครอบครัวอย่างสมบูรณ์แล้ว ทั้งหมดนี้ก็เพื่อปูทางไปสู่ภาค 4 The Tulkun Rider อย่างเต็มที่
ใช่ค่ะ หนังเรื่องนี้เหมือนจะตอกย้ำสัจธรรมข้อหนึ่งว่า แม้แต่ในโลกในอุดมคติอย่างแพนดอร่าก็ยังหนีไม่พ้นวัฏจักรของความรุนแรง ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้เราขบคิดต่อนะคะว่า
ครับ
เมื่อไฟไม่ได้แผ่เผาเพียงแค่ป่าไม้ แต่ยังแผ่เผาจิตวิญญาณของผู้ที่ถือครองมันด้วย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของความขัดแย้ง ที่ไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ใด หรือโลกใบไหน ก็ดูเหมือนจะหนีไม่พ้น